มีคนถามมาว่าเบ้นกินยังไงนะคะหลังจากที่กินอิชาแล้วใช่ไหมคะตื่นเช้ามาเลยเนื่องจากเบ้นเป็นคนขี้ลืมตื่นปุ๊บก,กินเลยกินเลยแล้วก็หลังจากนั้นคุณจะทานอะไรก็แล้วแต่เลยนะคะแล้วแต่ตามสะดวกเลยแต่ว่าส่วนตัวเบ้นนะเบ้นตื่นมาปุ๊บเบ้นจะกินกรีกโยเกิร์ตก่อนหรือไม่ก็ถ้าเกิดจะต้องไปส่งลูกรีบๆแล้วหิวนมนมอะไรก็ได้อาจจะเป็นนมไวตามมินวนม นมสดอะไรก็ได้นะคะแล้วแต่หรือว่ากาแฟาก็ได้เนาะตอนเช้าเสร็จแล้วเนี่ยตอนเที่ยงสําหรับเบนเองอะ่ะเบนจะเป็นคนหิวตั้งเวลาเลยก็คือเช้าเที่ยงเย็นก็จะหิวนะคะแต่ว่าเบนจะพยายามกินตัวนี้ถ้าเบนไม่ลืมนะจะกินอันนี้อีกหนึ่งกินตอนเที่ยงอีกหนึ่งมือ้อแล้วก็กินอาหารตามปกติแต่ปกติของเบนคือเพิ่มผักเข้าไปด้วยแล้วก็ไปค้นพบว่าอะไรรูป้ป่ะเวลากินผักเข้าไปก่อนมันจะทําให้เหมือนแบบเรามีไฟเบอร์เข้าไปแล้วอะ่ะ เราก็กินได้น้อยลงก็คือกินผักกินเนื้อแล้วถ้าอยากกินข้าวกินได้นะคะเบนก็กินข้าวเหมือนกันบางทีมันก็กินขนมปังบางทีมันก็กินขนมกินอย่างที่ตัวเองชอบเลยแต่ว่าอิจชาตัวเนี้ยมันจะทําให้คุณอิ่มเร็วหมายความว่าจากปกติคุณอาจจะกินข้าวหมดจานใช่ปะแล้วคุณก็ยังสามารถกินกาแฟอีกหนึ่งแก้วแล้วคุณก็อาจจะกินเค้กเข้าไปได้อีก2ก้อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอกินอิจชาเข้าไปแล้วอะเบนจะเหลือเค้กอาจจะเหลือสัก3ามค กาแฟจาจะหนึ่งแก้วได้หรือที่เหลือครึ่งแก้วแค่นั้นเองนะคะแล้วก็ข้าวเนี่ยเห,เห็นเลยว่าจากหนึ่งจานมันจะค่อยๆเล็กลงน้อยลงน้อยลงจากที่เราเคยสั่งเยอะๆมันก็รู้สึกว่าแค่นี้ก็พอแล้วนะฉันอิ่มแล้วนะแล้วตอนเย็นนะคะถ้าเป็นไปได้เลยนะตัวเป็นเอกไม่จะกินแต่เนื้อสัตว์กับผักก็คือจะพยายามเว้นแป้งไปเลยไม่กินแป้งได้จะดีมากแล้วถ้าบางวันคิดว่าเอ้ยตัวนี้มันคุมหิวดีแฮะจากกันวันที่เรากินตอนนี้ฉันยังไม่หิวเลยก็อย่าฝืนกินเข้าไปนะคุณค่ะ ถ้าคุณไม่หิวคุณไม่ต้องกินถ้าเป็นเบนเนะเ,นเ็นไม่หิวนะเบนไม่กินเลยหรือบางทีเบนก็กินผลไม้แทนฝรั่ลลงนี่คือติดบ้านแอปเปิลนี่คือต้องมีติดบ้านเลยมันเป็นผลไม้ที่หาได้ตลอดเวลาแล้วมันอิ่มท้องนะคะบางทีเรากินแค่ครึ่งลูกก็คืออิ่มแล้วเลยอ่ะแล้วก็นอนได้เลยสบายๆตื่นเช้ามาคุณก็บลูทีนเดิมตื่นเช้ามากินก่อนกินอันนี้ตอนกลางวันแล้วตอนเย็นถ้าไม่หิวก็พยายามลดอาหารลงแค่นี้เป็นรับรองเลยว่าหนึ่งอาทิตย์แค่นั้นเห็นผลชัว